ย้ายหอบ่อยทำงานออกต่างจังหวัดบ่อยๆ ที่พักไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้างเน็ตไม่ดีบ้างนะฮะปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเลยถ้าคุณมีเจ้า D-Link DWR-M เก้าสามศูนย์ เครื่องนี้นะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอน วันนี้เราอยู่กับ DWR นะครับ เอ็ม เก้าสามศูนย์ นะครับเราเตอร์ใส่ซิมอีกหนึ่งเครื่องนะครับจากเราเตอร์ที่มาพร้อมกับประสิทธิภาพในราคาเบาๆนะฮะแถมยังใช้งานง่ายครับแค่คุณเนี่ยเสียบปลั๊กครับกดสวิตช์ครับใส่ซิมคุณก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะครับเหมาะมากๆกับคนที่ต้องการนะครับความสะดวกสบายนะครับแล้วก็ใช้งานได้หลายสถานที่นะครับผมตัวนี้นะครับราคาจะอยู่แค่เพียงนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับหรือถ้าใครเนี่ยซื้อแบบออนไลน์นะครับก็จะประหยัดไปอีกหนึ่งร้อยบาทครับเหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ในส่วนของประสิทธิภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับเราจะเริ่มจากการเปิดกล่องรีวิวกันก่อนนะฮะอ่ะภายในกล่องนะครับนี่เราจะเห็นว่ากล่องของเจ้า D-Link นะครับ DWR เอ็ม เก้าสามศูนย์ นะครับก็จะมีสเปคบอกครบถ้วนเลยนะครับว่ารองรับอะไรบ้างนะครับความเร็วเท่าไหร่อะไรยังไงนะตัวนี้เป็นเราเตอร์แบบสี่เสานะฮะอ่ะภายในกล่องมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยอ่ะอย่างแรกแน่นอนครับคู่มือการใช้งานต้องมีมาให้อยู่แล้วนะครับตัวเครื่องครับตัวนี้ขาดไม่ได้นะครับของสำคัญต้องมีอยู่แล้วนะฮะในกล่องถ้าไม่มีเนี่ยเปลี่ยนกล่องใหม่นะฮะอ่ะต่อมาก็จะมีตัวของสายแลนนะครับสีเหลืองสวยเลยนะครับผมตามด้วยอะแดปเตอร์อันจิ๋วแบบนี้นะครับอ่ะเรามาดูกันที่ดีไซน์ของตัวเครื่องนี้กันนะครับอ่ะนี่ฮะเห็นว่าเป็นเราเตอร์แบบสี่เสานะครับผมการออกแบบมาทำได้ดูแบบเรียบง่ายนะเป็นสีดำทั้งตัวเครื่องเลยนะครับออกดำเงาๆหน่อยนะครับแล้วก็จะมีตัวเล่นลวดลายของช่องระบายอากาศตรงนี้นะครับมีไฟ แอล อี ดี บอกสถานะชัดเจนนะครับแล้วก็ที่ด้านหลังครับจะเห็นว่ามีสีเหลืองนะครับที่เป็นช่องของสายแลนแล้วก็แวนนะครับผมสี่ช่องด้วยกันนะครับเป็นสีเหลืองตัดกับเครื่องสีดำได้เป็นอย่างดีนะครับด้านขวาครับหรือว่าด้านซ้ายจากฝั่งนู้นนะครับก็จะเห็นว่ามีตัวใส่ซิมนะครับซึ่งตัวนี้ครับเป็นแบบนาโนซิมนะครับรองรับการใช้งานได้ทุกเครือข่ายเลยไม่ว่าคุณจะใช้งานเครือข่ายไหนอยู่นะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลครับเสียบและใช้ได้เลยนะครับทุกเครือข่ายนะฮะตามด้วยนะครับทางด้านขวาครับปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส นะครับสำหรับการตั้งค่าแบบการใช้งานแบบง่ายเนาะแล้วก็ปุ่ม Reset นะครับอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับในกรณีเครื่องมีปัญหาก็กดปุ่มนี้นะฮะต่อมาครับเป็น ดี ซี สำหรับต่อไฟนะครับผมแล้วก็สวิตช์เปิดปิดนะครับ power off power on อยู่ตรงนี้นะครับผมปุ่มค่อนข้างลึกนะกดสนุกมากนะฮะไม่รู้จะกดสนุกไปทำไมอ่ะด้านบนครับจะเห็นว่ามีโลโก้ D-Link อยู่นะครับแน่นอนว่าของ D-Link ก็ต้องมีโลโก้ D-Link นะฮะในส่วนของสเปคนะครับ D-Link DWR เอ็ม เก้าสามศูนย์ เครื่องนี้นะครับผมเป็นเราเตอร์แบบใส่ซิมนะครับ สี่จี รองรับความเร็วในการดาวน์โหลดผ่าน สี่จี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec นะครับและการอัปโหลดครับจะอยู่ที่สูงสุดเนี่ย ห้าสิบ เมกะบิต per sec ฮะส่วนความเร็ว Wi-Fi นะครับสูงสุดจะอยู่ที่ สามร้อย เมกะบิต per sec นะครับบนคลื่นความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะฮะรองรับการเข้ารหัสไร้สายความปลอดภัยมาตรฐานนะครับทั้ง ดับเบิลยู พี เอ ดับเบิลยู พี เอ สอง และ ดับเบิลยู พี เอ สาม นะครับ รวมถึงยังรองรับการเชื่อมต่อ วี พี เอ็น นะครับ ทั้งแบบ พี พี ที พี นะครับ แอล ทู ที พี วี ทู นะ แล้วก็ จี อาร์ อี อีกด้วยนะ ถ้าจะถามว่าเครื่องนี้นะครับเหมาะกับใครนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะกับนักเรียนนักศึกษานะครับ หรือว่าคนที่ทำงานแล้วออกต่างจังหวัดบ่อยๆ ย้ายหอบ่อยๆนะครับผมก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการเชื่อมต่อต่างๆเนาะไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้บ้างที่หอนะครับ หรือว่าเน็ตไม่ดีบ้างนะครับ เพราะอย่างที่รู้ว่าในหอเนี่ยบางทีเขาไม่ได้แยกเราเตอร์ให้เรานะครับ ก็จะใช้รวมๆกันไปนะครับ ถ้าคุณมีตัวนี้นะครับก็จะช่วยเรื่องของความเร็วอินเทอร์เน็ตความเสถียรของอินเทอร์เน็ตได้เป็นอย่างดีนะครับผมรวมถึงเวลาที่เราย้ายหอเนี่ยก็ไม่ต้องไปติดต่อค่ายบริการนะครับให้มาย้ายให้เราด้วยนะครับ อันนี้ก็ลดความวุ่นวายลดความยุ่งยากไปได้เยอะเลยนะครับ แค่ใส่ซิมแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนการรับประกันนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สาม ปีกันเลยทีเดียวนะฮะใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปช็อปกันได้เลยครับที่ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศรวมถึงสปปลาวนะครับ Advice Online เราก็มีวางจำหน่ายเช่นกันนะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ มีส่งด่วนส่งไวส่งฟรีให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากด้วยกับเจ้า D-Link DWR เอ็ม เก้าสามศูนย์ เครื่องนี้นะครับผมและฝากไว้ดีครับกับสโลแกนของเรา Advice ศูนย์รวม ไอ ที สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ